ปีไหมอ game, เอารันเกมครับเออวันเกมวันเกมไอเอลลี่วันเกมนะโอ้ c h ฟา u วะครับผมเราเราไม่ไม่จัดอยู่จัดโซบูดนะซัมติงแบบว่าสกรีมอะราว ไอ้โน้ยการหรือมันเพิ e ์ดเป t นดีไอยู่แบบว่าเวิปเดี i สไรเฮียนี i นาะได้ยเออ t fuck 哈อ哈哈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 อ เ่าเ่ามาวัดยูอิติ้งตะเก็นวะฮะไอสแน็คสแน็คโอ้ยม่ก้อไอไอซยูอินยูสติมยูอิติ้งไอรี่ไม่ใช่หรออะไอสเก็นครับเดี๋ยวเกน้องโกโก้พุชโก้พช

ไอ้จิ้งอยู่โดนอีทสแน็คน้องอยู่อีทไลแคนาบิดอ่ะยูโน้อง why why you last so h a r ะน้องเดอะฟั k อะไรของมึงือ <laughs> ่ะอะไรของมึออะไรของมือเนี่ยแหละ อขาซารีเดียบกว่าน้อง I don't know ว่าน้องอัตอนเตมเวลาวิชชิ่งไม่ใช่หรอเออนี่จะสปอตชิ่นะแบบที่เราดูนน จัด a ันจี What I'm playing What I'm topic น้องไุ่งรับไม่เบื่อน้อง What the fuck ฟ <laughs> <Okay, okay> ันฟองน้อง What ฟองอยู่นี่ What the fuck อย u ่ตรงนั้นน้อง

รีบอยู่ laughing กูยังพูดไม่จบเลยน้องมึงกับพูดติโอเคจิงยังไอโดนท้องยัโอ้ยยกินเยอะไอต่มอัดไปเริ่มกล้องนะเกม马拉เกม马拉 What the fuck you shooting? One more Oh One more Du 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 Ah Oh wey he piko so well Sampai f**k Tuh itu Sampai f**k itu Ah อุ๊ยผมกินน้ำจริงจริงว่ะเออกูยังชอบเลยมามามาอากนอลองลองอ๋อโอเคโอเคพิกเลยนะพิกเลยนะพิกแล้วเผ็ดไหมไม่ต้องโอเคไม่ต้องไม่เลย

จะล้องไงโอ้ยิงช็อตว่ะน้องไอ้จิ้ใส่ปืนยามะน้องเอองน้องน้องนโนโน้องนโนโนวัดใจใส่น้องไปว๊ะจิ้มยิ กอความรกไอดะไรมเคยมาหาใหฉันด้กอดวาความควารอดะไรฉันตาทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันไีกอดวะไอโดน้อง

ไอ้ฮียหันหลบไม่ทันไ <I S 1> ด้งไงวะนี่ก็ไอ้บโรได้ปะอ่ะเข็มเข็มนะเดี๋ยดนดอนีนนงโอ้ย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 โอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอโอ้ยโอ้ยโอโอ้ยโอ้ยโออ้อ้โอ้โอ้ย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  เอ๊ะน้องเจสันไม่พิเพิซีเลยยูยยูสเอตี but ยูดนยูสไม่กันน่ะน้องไม่วันเดาอ่ะบ่เวาา w ยูวันโลไมวันเดาอ่ะ ตู้แบกไซต์ตู้แบกไซต์อดทนบอลมอลอตู้มอยจริงกูแบกฮะโอ้ผมโชคดีลูกน้องวัด

beep with your you wanna fetch? Let's go. Okay, Three, two, <coughs> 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 What is shit? Can I follow you, Vandova? No. <coughs> <coughs> <You're feeling area. coughs> n อ้โห what the fuck oh shit ไอไอ้นี่ดบันเดบเลยวะนายแล้วน้องฉันพายแล้วรอรท่านอลองครับวันนี้บเยอะจังหวะ

ファイターンピーン。